นึกภาพความตึงเครียดที่ผุดขึ้นมาอย่างฉับพลันในหัวใจของคุณเมื่อได้ยินข่าวการถอนกำลังทหารหนัก จากชายแดนไทย-กัมพูชาที่อาจเป็นก้าวสำคัญสู่สันติภาพที่ยั่งยืน หรืออาจกลายเป็นจุดเริ่มต้นของความสงสัยใหม่ บ่ายวันนี้เอง ไทย-กัมพูชา จะลงนามในแผนถอนอาวุธที่แบ่งออกเป็นสามเฟส ซึ่งเป็นข่าวที่น่าติดตามอย่างยิ่งสำหรับทุกคนที่สนใจเรื่องความปลอดภัยชายแดนของเราแต่ก่อน จะลงรายละเอียดมาลองคิดดูกันก่อนการเคลื่อนไหวนี้จะทำให้ความตึงเครียดลดลงจริงๆหรือไม่ และนี่คือส่วนที่หลายคนมักมองข้าม ความจริงใจของฝ่ายตรง ข้ามที่อาจเปลี่ยนแปลงทุกอย่างมาดูกันให้ละเอียด ในวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้สื่อข่าวได้ติดตามความคืบหน้าของการสนับสนุนสันติภาพในบริเวณชายแดนอย่างใกล้ชิด โดยเฉพาะหลังจากวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมที่ผ่านมาเมื่อเสนาธิการกองทัพภาคที่สอง และเลขานุการคณะกรรมการประสานงานชายแดนส่วนภูมิภาคฝ่ายไทย หรือเรียกสั้นๆว่า บี ซี รวมถึงรองเสนาธิการภูมิภาคทหารที่สี่ และเลขานุการ บี ซี ฝ่ายกัมพูชาได้จัดประชุมกันที่จุดผ่านแดนถาวรช่อม จังหวัดสุรินทร์ โปสเม็ด จังหวัดโอเดียชาติกัมพูชาการประชุมนี้เน้นการหารือแผนปฏิบัติการ Action Plan เพื่อปรับจำนวนกำลังทหารและถอนอาวุธหนักออกจากพื้นที่โดยอิงตามมติจากประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไปสมัยพิเศษครั้งที่สอง เรียกว่า สอง Special General Border Committee หรือ GBC ที่จัดขึ้นในประเทศมาเลเซีย เพื่อให้เข้าใจง่ายสำหรับผู้เริ่มต้นจินตนาการว่าการประชุมเหล่านี้ เหมือนเป็นการวางแผนเดินทางร่วมกันระหว่างเพื่อนบ้านสองประเทศ เพื่อลดความขัดแย้งและสร้างความเชื่อมั่นเช่นเดียวกับการเตรียมแผนการเดินทางเพื่อหลีกเลี่ยงอุบัติเหตุบนถนน และนี่คือจุดที่หลายคนมักมองข้ามบ่ายวันนี้จะมีพิธีลงนามสำคัญเกิดขึ้น ในช่วงเช้าประมาณ เก้าจุดศูนย์ศูนย์ นาฬิกาจะมีการประชุมภายในเพื่อคุยรายละเอียดต่างๆให้ละเอียดรอบด้านจากนั้นในช่วงบ่ายฝ่ายไทย และกัมพูชาจะร่วมมือกันลงนาม บันทึกการประชุมคณะกรรมการชายแดนส่วนภูมิภาค ระหว่างแม่ทัพภาคที่สองของไทย และผู้บัญชาการทหาร ภูมิภาคที่สี่ของกัมพูชาณจุดผ่านแดนถาวรช่อม โปสเม็ด การประชุมครั้งนี้เกิดขึ้นตามผลลัพธ์จากประชุม GBC สมัยพิเศษครั้งที่สอง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กรุงกัวลาลัมเปอร์ประเทศมาเลเซีย นียอซึ่งเป็นการประชุมระดับสูงที่รวบรวมตัวแทนจากทั้งสองประเทศเพื่อหาทางออกสู่ความสงบสุข จุดมุ่งหมายหลักของการเคลื่อนไหวนี้สอดคล้องกับปฏิญญาร่วม Joint Declaration ที่ทั้งสองประเทศได้ลงนามเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาและไทย พร้อมด้วยมาเลเซีย และแม้แต่ประธานาธิบดีแห่งสหรัฐอเมริกา ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความร่วมมือระดับสากลในการส่งเสริมความโปร่งใสความไว้วางใจ และการจัดการกำลังทหารอย่างมีเหตุผล ในภูมิภาคนี้เพื่อช่วยให้ผู้ที่กำลังเรียนรู้เรื่องนี้เข้าใจง่ายขึ้นลองนึกถึงปฏิญญานี้เหมือนเป็นสัญญาร่วมระหว่างเพื่อนบ้านหลายคนที่ตกลงกันว่าจะไม่ซ่อนอะไรและจะดูแล อันเองไม่ให้เกิดปัญหาที่ไม่คาดคิดเช่นการแบ่งปันข้อมูลเพื่อป้องกันภัยพิบัติธรรมชาติ นี่คือส่วนที่น่าสนใจและอาจเป็นที่ถกเถียง กองทัพไทยพร้อมที่จะเดินหน้าสนับสนุนสันติภาพชายแดนแต่จะประเมินจากความจริงใจของกัมพูชาในการถอนอาวุธหนักที่อาจเป็นภัยคุกคามต่อพลเรือนไทยออกจากพื้นที่ชายแดนเลยทีเดียว เพราะอาวุธเหล่านี้ไม่ใช่แค่เครื่องมือทางทหารแต่คือสิ่งที่อาจสร้างความเสียหายร้ายแรงได้ ในชีวิตประจำวันของชาวบ้านไทย เช่นการระดมยิงที่อาจกระทบถึงบ้านเรือน หรือชีวิตของคนที่อาศัยอยู่ใกล้ชายแดนแต่ทำไมต้องรอดูความจริงใจล่ะ นี่อาจเป็นจุดที่หลายคนเห็นต่าง บางคนอาจมองว่าความเชื่อมั่นควรเริ่มจาก ทั้งสองฝ่ายโดยไม่ต้องสงสัยล่วงหน้าแต่ฝ่ายไทย ยืนยันว่าการดูแลผลประโยชน์ชาติเป็นสิ่งสำคัญที่สุด กองทัพภาคที่สองพร้อมที่จะปฏิบัติตามบันทึกการลงนามในการปรับกำลังทหาร โดยการถอนอาวุธหนัก ที่มีความร้ายแรงออกจากชายแดนให้เหลือเพียงพอสำหรับการรักษาความสงบเรียบร้อยในพื้นที่เพื่อลดความตึงเครียดลดความหวาดระแวงและสร้างความเชื่อมั่นระหว่างสองประเทศภายใต้การตรวจสอบ โดยตรงจากคณะผู้สังเกตการณ์อาเซียน อาเซียน Observer Team หรือ เอ โอ ที ซึ่งเป็นเหมือนมีเพื่อนที่ไว้ใจได้คอยดูแล ไม่ให้เกิดข้อผิดพลาด เช่นเดียวกับการมีกรรมการอิสระในการแข่งขันกีฬาเพื่อให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างยุติธรรมกองทัพไทยย้ำว่าทุกขั้นตอนในการดำเนินการนี้ตั้งอยู่บนพื้นฐานของอธิปไตยของชาติ ผลประโยชน์ของประเทศ และความปลอดภัยของประชาชนไทย ซึ่งเป็นหลักการที่มั่นคงและไม่ยอมลดละ ท้ายที่สุดแล้วการลงนามครั้งนี้เป็นก้าวสำคัญแต่ก็ยังมีคำถามใหญ่ ที่อาจจุดประกายการถกเถียง คุณคิดว่าการรอดูความจริงใจของฝ่ายตรงข้ามเป็นความระมัดระวังที่จำเป็นหรือเป็นการสร้างอุปสรรคให้กับสันติภาพเอง หรือว่าการมีส่วนร่วมของสหรัฐในปฏิญญานี้จะทำให้ความตกลงนี้แข็งแกร่งขึ้นจริงๆ หรืออาจนำมาซึ่งความซับซ้อนทางการเมืองใหม่ และถ้าคุณเป็นผู้นำคุณจะจัดการกับชายแดนที่เคยมีความขัดแย้งอย่างไร มาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันในคอมเมนต์ด้านล่าง ฉันอยากรู้ว่าคุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย และทำไมถึงคิดแบบนั้น